อ้าว
ได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองนะครับ จะลองถอด อันนี้คือสมมติว่าถอดนะครับ อันนี้คือถอดเนาะ การถอดนะครับ สิ่งที่มีก็คือว่า มันจะมีไอ้นี่ตัวหนึ่งนะครับ มีตัวล็อกนะครับจะใช้ตะปูหรือใช้ไอ้ตัวซี่ลวดมอเตอร์ไซค์ก็ได้ แทงเข้าไปให้เห็นคลิปหน่อยเดินเข้ามาเลย ให้เห็นรูมันเห็นปะ แบบการประกอบถอดประกอบไอ้เครื่อง ใบใช่ไหม เนี่ยตัวนี้คือตัวล็อกมัน ซึ่งเราบางคนไม่รู้ไง เห็นไหมพอเราใส่เข้าไปปั๊บ แล้วก็ <coughs> ไม่ให้มันหมุน มันก็จะไม่หมุนละ สุดท้ายเราก็ใช้ตัวนี้ประแจซึ่งถ้าดูตามในรุ่นนี้ก็คือเขาใช้ประแจเบอร์บล็อกเบอร์17นะครับ17บางคนก็อาจจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะบล็อกหัวเทียนแต่ผมจะใช้บล็อกนะครับของโคเก้นอย่างนี้ การหมุนออกก็คือทวนเข็ม อันนี้คือการถอดนะครับ ทวนเข็ม เสร็จแล้วก็อันนี้ก็ถอดได้นะครับ
จากไป ทำให้อาย หันหลังต่างคน ต่างเดิน
นะครับเราก็จะแยกชิ้นลักษณะอย่างนี้นะครับ
ความเจ็บช้ำ
อันนี้อย่างนี้ นะครับอันนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า การใส่ก็ใส่ย้อนกลับ หนึ่งสอง ห้าสี่สามสองหนึ่งนะครับโดยเทคนิคของมันเนี่ยนะครับที่บางคนใส่ไม่ได้คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่เข้ากับตัวนี้
ไปให้มันจบลง
นี่นะครับที่อยากให้เห็นนี่นะครับ นี่ตัวนี้นะครับบางคนใส่แล้วอย่างนี้
กันสัก
อะไรประมาณเนี้ย
เรา
ซึ่งมันน่าจะเป็นลักษณะนั้นนะครับ โอเค ก็จะลองใส่ดูครับ
เป็นตำนาน
ถ้าปิดก็ปิดได้เลยนะวิดีโอนะครับ
ความรักของเราสอง
ได้เลย พอแล้ว